เดินทางไปกับชุดแต่ง TWI ที่อาจิมั่นใจพร้อมส่งขายแล้วทั่วโลก
AJI New Car Family. Okay, yeah.
Thank
<laughs> All right, thank you. <laughs> All right.
สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Great Wall Motor สาขาพระราม 5 ค่ะ และพาทุกท่านค่ะมารับชมกับคันนี้ค่ะ Tank 300 Ultra ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาทค่ะ และมาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่องอาจิ New Car Family ค่ะ ดอกเบี้ย 0%นาน 4 ปี หรือเลือกรับส่วนลด 100,000 บาทค่ะ เพียงซื้อเงินสดนั่นเองค่ะ กับตัวแท้ง 300 คันนี้ค่ะ และเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันค่ะ ในตัวแท้ง 300 Ultra ค่ะ มาพร้อมกับมิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวอยู่ที่ 4,760 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,930 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,903 มิลลิเมตรค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมตัวรถกันค่ะ ในตัวแท้ง 300 คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเอกลักษณ์ที่เป็นสีส้มมากๆเลยนะ โดยเฉพาะสีที่สวยแบบนี้ค่ะ การขับขี่การใช้งานทั่วไปบนท้องถนนอาจิก็เห็นมาบ้างแล้วนะกับคันนี้ค่ะ สีส้มสวยๆเลย มีสัญลักษณ์ค่ะของตัวแท้งนะด้านหน้าค่ะ ด้านบนจะเป็นตัว T โครเมียมนะ ด้านล่างค่ะจะเป็นตัว U พร้อมกับตัวรมดำด้านล่างนั่นเองค่ะ นี่ตัวนี้สวยเลยทำให้ด้านหน้าดูบึกบึนแล้วก็เข้ากับตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำด้านบนตกแต่งลวดลายแบบรังผึ้งแล้วก็ไฟหน้าทรงกลมในแบบเอกลักษณ์ของแท้งค่ะ ตัวกล้อง 360 องศาค่ะ นี่ตัวกันชนด้านหน้าขนาดใหญ่สีดำค่ะที่ เข้ากับตัวรถมากแล้วก็เป็นตามสไตล์ของเขาเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการลุยค่ะ หรือว่าจะเป็นการขับขี่ในตัวเมืองตัวนี้มีตัวขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย และที่สำคัญเลยฝั่งด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ตกแต่งค่ะบริเวณด้านหน้าให้เป็นสีเทาด้วย ระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหน้าค่ะ มีมาให้ทั้งหมด 6 จุดค่ะ มากันที่ไฟหน้าตัวรถกันบ้าง นี่ไฟหน้าตัวรถค่ะ ทรงกลมขนาดใหญ่ค่ะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED ที่เป็นเส้นขีดนะ 2 ขีดแบบนี้ แล้วก็ด้านในค่ะ ตกแต่งได้อย่างสวยงามเลย พร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ LED ค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ใช้งานด้วย ตรงบริเวณกันชนด้านหน้าตรงนี้นะ มีการตกแต่งของตัวสีเทาด้วย 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะ มาที่ฝั่งของตัวล้อกันบ้างดีกว่า ด้านข้างของตัวแท้ง 300 Ultra คันนี้ มีซุ้มล้อหรือคิ้วล้อขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมกับยาง Continental ค่ะ ตัวนี้ยางให้มาสเปคยาง 265/60 R17 ล้ออัลลอยสีดำขนาด 17 นิ้วค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้วย มีสัญลักษณ์ของตัวแทงเข้ามาค่ะ ตัว T แล้วก็ตัว U แบบรมดำ ตัวน็อตล้อถึง 6 ตัวขนาดใหญ่ค่ะ จะบอกว่าสวยนะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะ มาที่ฝั่งของตัวกระจกมองข้างกันบ้างค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ กล้อง 360 องศา ระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนค่ะ ให้มาเป็นสีดำเลย ราวหลังคาด้านบนกันก่อนเลยค่ะนี่ราวหลังคาด้านบนแข็งแรง สีดำขนาดใหญ่ นี่เคาะได้จิมมองเหมือนกับว่าเขาไม่ใช่พลาสติกนะเขาเหมือนเป็นเหล็กด้วยนะนี่แค่ขูดลงมานิดนึงไงก็จะได้ยินเสียงแล้วก็ด้านบนตรงนี้มีผิวสัมผัสที่ป้องกันการลื่นให้เราด้วย ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะนี่จะเป็นสีดำเลย พร้อมสัญลักษณ์ของกุญแจ keyless ค่ะ บันไดข้างเนาะด้วยความที่รถยกสูง แล้วก็เป็นรถสไตล์ออฟโรดหรือว่าพร้อมลุยแบบนี้ก็จะมีบันไดด้านข้างค่ะ พร้อมผิวกันลื่นที่เป็นยาง ด้านบนตรงนี้เป็นยางนะ ตรงนี้วัสดุจะเป็นสีดำค่ะ ข้างบนให้มาเป็นยางสีดำด้วย ฝั่งตัวด้ามจับเปิดประตูของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ หรือแถวที่ 2 ก็ให้มาเป็นสีดำขนาดใหญ่จับได้ถนัดมือเปิดปิดการใช้งานได้สะดวกค่ะ ซุ้มล้อและคิ้วล้อด้านหลังสีดำค่ะ มีแบ่งเป็น 2 มิตินะ ด้านบน 1 ด้านล่างอีก 1 ค่ะ มาดูที่ล้อด้านหลังกันบ้าง ตัวล้อ Continental ค่ะ Cross Contact AX6 นั่นเอง ตัวสเปคยาง 265/65 R17 ค่ะ ด้านหลังให้มาเป็นดิสเบรกพร้อมจานเบรกขนาดใหญ่ค่ะ นี่ตัวฝั่งด้านหลังนะ ตรงนี้ก็จะมีการเติมน้ำมันของตัวแก๊สโซฮอล์เข้ามาด้วย เดี๋ยวไปดูด้านท้ายของตัวรถกันด้วยดีกว่าค่ะ ทางฝั่งด้านท้ายของตัวรถเนี่ยมองแล้วเป็นเอกลักษณ์ของตัวแท้งเลยนะ ก็จะมีการใช้งานที่สามารถใช้งานของตัวยางด้วย แล้วก็ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟเบรกแบบ LED ตั้งตรงแบบนี้นะ แล้วก็จะมีการเล่นลูกเล่นด้านในเป็นชั้นๆค่ะ มีไฟถอยแล้วก็ตัวฟอนต์ของ Great Wall Tank นั่นเอง ตัวจับเปิดตัว HEV ค่ะ แล้วก็การใช้งานของตัวกันชนด้านหลังตรงนี้สามารถปีนตรงนี้ได้ด้วยนะสามารถปีนตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็บริเวณด้านล่างของตัวรถค่ะ ตรงนี้มีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังให้ทั้งหมด 6 จุด ถ้ากรณีที่เราเอายางอะไหล่ออกตรงนี้สามารถปีนได้เช่นเดียวกัน มีตัวกันลื่นให้เราด้วย มาดูที่ฝั่งของตัวยางอะไหล่กันค่ะ ตัวยางอะไหล่ก็จะให้มาเป็น Continental Cross Contact AX6 มีตัวกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังแผ่นสีดำแบบนี้แล้วก็นี่ค่ะ สเปคยางที่ให้มากับตัวยางอะไหล่นะ 265/65 R17 ค่ะ นี่ก็จะมี HXL ด้วยอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมภายในค่ะ ห้องสัมภาระด้านท้ายของแท้ง 300 กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ คันนี้จะเป็นสีดำที่จะพาทุกท่านรับชมกันด้วย เปิดมาแล้วก็เปิดให้สุดแบบนี้เลย สามารถเปิดได้เหมือนตู้กับข้าวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ขึ้นไปด้านในได้ค่ะ โดยการก้าวอึ๊บ นี่แล้วก็รองรับน้ำหนักในการนั่งของเราได้อย่างสะดวกสบายด้วย สามารถนั่งได้นะ แล้วก็ศีรษะด้านบนไม่ติดไม่ชนใดๆทั้งสิ้นเลย นั่งได้แบบนี้เพิ่มขนาดของห้องสัมภาระด้านท้ายด้วยการพับเบาะของผู้โดยสารได้ด้วย ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายด้วยการจับตรงบริเวณด้านนี้ค่ะแล้วดันลงไปได้เลย รองรับน้ำหนักอาจีได้ด้วยนะ เพราะว่าอาจีหนักอยู่ที่ 46 กิโลนั่นเองนี่ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ มีไฟส่องสว่างค่ะ เป็นแบบ LED ให้เราด้วย ในตัวแท้ง 300 มีหูเกี่ยวให้เราเหมือนกัน แล้วก็นี่มีปลั๊กแปลงไฟ ถ้าเราอยากจะทำงานหรือว่านั่งอยู่ด้านนี้เราสามารถทำได้เลย แล้วก็นี่ค่ะ power outlet charge ให้อีกหนึ่งจุด พร้อมกับลุย แล้วก็ไปแคมปิ้งได้เลยอ่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้นะฟึบ และนอกจากนี้ค่ะ ทางฝั่งของตัวแท้ง 300 ค่ะ ยังมีกับห้องสัมภาระด้านท้ายด้านล่างตรงนี้ด้วย เห็นไหมตัว แบตเตอรี่จะอยู่ด้านในตรงนี้นะ แล้วก็ ในคันนี้มันจะเป็น HEV ทำงานกันระหว่างตัวเครื่องยนต์แล้วก็แบตเตอรี่นั่นเอง ทางฝั่งประตูยังไม่หมดค่ะ ทางด้านนี้นะ นอกจากกระจกบานใหญ่พร้อมไล่ฝ้าแล้ว ยังมีตัวจับให้เรา2ช่องตรงนี้ แล้วก็นี่เลยเกี่ยวของจุของได้ถึงฝั่งละ 3 กิโลด้วยค่ะ มีตะข่ายตะแกรงตรงนี้ให้ด้วยนะ เวลาปิดก็ปิดได้สะดวกเหมือนกัน นี่ แบบนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูไฟภายในห้องผู้โดยสารแถวที่2กันค่ะ ตามกันจีไปเลยค่ะ เปิดปิดการใช้งานก็ดีนะ นี่ ได้แบบนี้เลย แล้วก็ก้าวเข้าไปในตัวรถได้เลยอะ ตัวนี้จะต้องใส่รองเท้าเข้ามาได้นะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถ test drive นั่นเองค่ะก็ให้เราได้ดูเลยว่าคันนี้ ก็เข้ามานั่งได้แบบนี้ขึ้นลงได้สะดวกแม้ว่าใส่รองเท้าส้นสูง legroom กว้างขวางค่ะ headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชน มีตัว slope ด้านหลังคาด้วยนะ ไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED ภายในห้องโดยสารค่ะ ด้านล่างกันค่ะ นี่ที่เท้าแขนให้มาเป็นสีดำเป็นหนังด้วย มีช่องวางขวดน้ำให้2ช่อง แล้วก็ถ้าอยากจะนอนนอนได้สะดวกสบาย เพราะว่าตัวเบาะเป็นระนาบเดียวกันและก็นิ่มด้วย ว้าว นี่ ให้มาใช้งานได้สะดวกค่ะ นอกจากภายในห้องโดยสารแถวที่2ที่เบาะนั่งนิ่มแบบนี้แล้วมีรูระบายอากาศระบายความร้อนตรงนี้และนี่ฝั่งด้านนี้เลย ช่องปรับอากาศค่ะ2ช่อง มีพอร์ตการใช้งานของ USB อีก2ตำแหน่งค่ะ หรือ2ช่องนั่นเอง แล้วก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ มา อึ๊บ ขึ้นลงได้สะดวก ตัวจับมีให้ขึ้นลงแบบนี้ค่ะ และนี่เลย ประตูด้านข้างของเขานะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงที่เป็น Infinity นะ มีลำโพง tweeter ด้านบนแล้วก็ลำโพงข้างล่าง ตัวเปิดที่เป็นโครเมียมเป็นสีเงิน ไฟ ambient light มีให้ด้วยทางฝั่งของผู้โดยสารแถวด้านหลังนะ นี่เป็นหนังมีรูระบายด้วยตรงนี้นี่ แล้วก็ตัวจับเปิดการใช้งานเป็นแบบหนังสีดำค่ะ ไปทางฝั่งของทางด้านคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ ใครที่อยากจะเข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาสัมผัสในการ test drive ก็มาได้ที่ Great Wall Motor สาขาพระราม 5 ได้เลยค่ะ นี่สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มาทางฝั่งของทางด้านคนขับกันบ้าง ทางด้านนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวจับที่เป็นสีดำแล้วก็สัญลักษณ์ของกุญแจ keyless ค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้ช่องลำโพงตัวเปิดสีเงินที่เท้าแขนตัวนี้และแผงประตูด้านข้างเป็นหนังเลยนะสีดำด้านบนด้านบนก็เป็นหนังเหมือนกันเป็น soft เลยไฟ ambient light ค่ะ ช่องวางขวดน้ำ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวกระจก ปรับได้แบบอัตโนมัติทั้ง4บานด้วยแบบ one touch เลยเนี่ยเปิดปิดการใช้งานได้สะดวกด้วย มาที่ฝั่งของด้านนี้ค่ะปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ ตามอาจิไปดูด้านในกัน ทางฝั่งด้านในห้องโดยสารด้านคนขับด้านนี้นะ ตรงนี้ค่ะ นี่เลยตัวเบาะให้มาเป็นเบาะไฟฟ้า แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวเหมือนตัวแท้งเห็นไหมมันจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราสามารถปรับ เบาะได้เลยตามความต้องการของเรา เดินหน้าถอยหลัง แบบนี้ได้สะดวกเลยค่ะ นี่แล้วพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยที่เวลาเราสตาร์ทรถแล้วนะพวงมาลัยเบา เนี่ย แค่ใช้นิ้วดันอย่างเงี้ยก็สบายเลย ขับได้ทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายเลยค่ะ แล้วก็ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยเราสามารถขับได้ใช้งานได้4ทิศทาง ดันออกดันเข้าแบบนี้ ดันลงดันขึ้น แล้วก็ล็อกเก็บค่ะ สามารถใช้งานได้4ทิศทาง ทางฝั่งด้านขวาทางด้านนี้ นี่มีช่องวางของใส่เหรียญใส่ธนบัตรได้ข้างล่างตรงนี้เหมือนกันนี่แล้วก็จะมีตัวไฟค่ะ ปรับแสงไฟหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่เรือนไมล์แล้วก็ปรับไฟด้านหน้าตัวรถ3ระดับปุ่มปิดการลื่นไถลของรถแล้วก็ตัวช่วยลงทางลาดชันค่ะ นี่ก็จะเป็นทางฝั่งด้านนอกค่ะ ทั้งสีส้มแล้วก็สีดำค่ะของตัวแท้ง300ค่ะ HEV ULTRA ค่ะ และเดี๋ยวจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตามอาจิไปเลยนะคะ อึ๊บ นี่อึ๊บเปิดขึ้นมาค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้อาจีนั่งอยู่ภายในตัวรถของแท้ง300 ค่ะ HEV ULTRA จะพาทุกท่านมารับชมภายในกันค่ะ นี่ในตัวแท้ง300 ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านรับชมกันแล้วก็ทำการสตาร์ทรถกันเลยนี่ ในตัวฝั่งหน้าจอมาตรวัดค่ะ หรือว่าหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ ให้มาขนาด 12 นิ้วเลย เป็นแบ่งตอนกันนั่นเองค่ะ กับตัวหน้าจอสัมผัสค่ะ ตัวนี้เวลาเราเปิดการใช้งานนะ ไม่ว่าจะเป็น Navigator นะ มันก็จะขึ้นเข้ามาให้เราด้วยเหมือนกัน แล้วก็ทางฝั่งการใช้งานต่างๆ ที่เราจะต้องการใช้ เราก็สามารถกดการใช้งาน เข้าออกได้สะดวกด้วย นี่ค่ะ เราอยากจะดูการใช้งานหลังจากการสตาร์ทหลังจากการรีเซ็ต หรือว่าการขับขี่การใช้งานน้ำมันในขณะนี้เท่าไหร่เราก็สามารถเลือกการใช้งานได้ แล้วก็ทางฝั่งด้านขวาตรงนี้ก็จะมีตัว แรงดันลมยาง เตือนเมื่อ มีรถตัดผ่านหรือว่าระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเป็นเลน blind spot ค่ะ ก็ให้เราได้ใช้งานได้สะดวกนะ เมื่อกี้หน้าจอสีเขียวที่ขึ้นเป็นตัวแสดงผลแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ มากันที่พวงมาลัยกันบ้างค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม multifunction การใช้งานสัญลักษณ์ของตัวแท้งค่ะ ด้านบนโครเมียมด้านล่างเป็นรมดำ ฝั่งด้านซ้ายมีระบบสั่งการด้วยเสียง ปิดเสียง แล้วก็รับสายวางสายแบบ hands-free ค่ะ พวงมาลัยเบา เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ สตาร์ทรถนี่ก็คือเบาเลย ฝั่งด้านขวาค่ะ ก็จะมีการเข้าหน้าของตัวโหมดการใช้งานต่างๆ การตั้งค่าการใช้งานการรีเซ็ตระบบค่ะ การออกหน้าเมนูก็สามารถใช้ด้านนี้ได้เลย ด้านหลังพวงมาลัยค่ะมาพร้อมกับ Paddle Shift ให้เราได้ใช้งานด้วย แล้วก็ฝั่งทางด้านขวาตัวก้านสีดำด้านหลังมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ไฟสูง ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวการปัดน้ำฝนค่ะ มาต่อกันที่จอกลางกันบ้างกับหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้ว ที่บอกไปว่าแบ่งเป็น 2 ตอนค่ะ ทางด้านหน้าตรงนี้นะ นี่ทางด้านนี้ก็จะมีโหมดการขับขี่ให้เป็นโหมดออฟโรด โหมดพลังงาน นี่ค่ะ ให้เราได้ใช้โหมดออฟโรด เพราะว่าตัวนี้มันสามารถขับเคลื่อน4ล้อได้ ก็มีให้เราดูค่ะว่าแรงดันลมยางเท่าไหร่ โหมดปกติในการทำงานนะ ไม่ได้เปิดโหมดทำงานนะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติออฟโรด แล้วก็ไอตัวนี้ที่ปิดอยู่ก็คือช่วยกลับรถในพื้นที่แคบ อันนี้เราปิดกันอยู่นั่นเอง แล้วก็สามารถการขับขี่ได้ตามความต้องการของเราเลยหน้าหลักออฟโรด มุมมองผู้พิชิต อันนี้ก็จะเป็นการมุมมองของตัวกล้อง ให้เราดูค่ะ ตำแหน่งพิกัดต่างๆ ว่าเราอยากจะดูส่วนไหนของตัวรถ แล้วก็มีระบบจอดรถอัจฉริยะ อันเนี้ยมันก็ต้องใช้งานในการ ดูตำแหน่งการใช้งานด้วยเนาะว่ารถสามารถจอดเฉียงได้จอดแคบได้ หรือว่าจะช่วยจอดอัจฉริยะได้ กรณี กรุณา <laughs> ปิดประตูรถยนต์ คือต้องปิดให้ครบหมดเพื่อ save ความปลอดภัยด้วย แล้วถึงจะถอยจอดได้นั่นเองค่ะนี่สำหรับมุมกล้อง ระบบช่วยจอดด้านหลัง ก็จะมีให้เราได้เลือกการใช้งาน แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ ภายในรถยนต์นอกตัวรถไฟขับรถจอดรถ การชาร์จไร้สาย นี่ค่ะ ตัวแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สาย นี่ก็สามารถใช้งานได้ เมื่อกี้นี้รถทำการเปลี่ยนจากตัวแบตเตอรี่เป็นเครื่องยนต์นะ รถมันก็เลย สั่นนิดนึง อาจจะมีความรู้สึกหรืออาจจะไม่รู้สึกก็ได้เนาะนี่ก็จะมีหน้าจอให้เราเลือกเล่นแบบนี้ค่ะ ฝั่งด้านล่างค่ะ มีช่องปรับอากาศนี่ กลมๆ 2 ช่องแบบนี้พร้อมไฟ ambient light ที่อยู่บริเวณด้านนี้ด้วย นี่ตัวจับมีไฟ ambient light ให้ด้วย แล้วก็การใช้งานด้านนี้ค่ะ นี่ของตัวไม่ว่าจะเป็นไล่ฝ้าสัญญาณไฟฉุกเฉิน ตัวล็อกเฟืองท้ายด้านหลัง ด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็มีนาฬิกาที่เป็นอนาล็อกให้เราใช้ด้วย 12นาฬิกา 3นาฬิกา 6นาฬิกา และก็9นาฬิกาค่ะ ด้านล่างค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวก นอกจากหน้าจอที่เราสามารถใช้งานของตัวปรับอากาศได้แล้ว ด้านล่างยังสามารถใช้งานได้ด้วย โดยการใช้งานไม่ว่าจะเปิด พัดลมแบบอัตโนมัติ หรือว่าจะเป็นโหมดตัวนี้ สามารถเปลี่ยนโหมดของช่องลมได้ เราอยากเลือกตรงไหน เราสามารถเลือกปรับเปลี่ยนได้ อันนี้ ถ้าเท้ารู้สึกว่าร้อนเกินไปเราก็สามารถปรับได้เลย ฝั่งด้านล่างค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ power outlet charge พอร์ต Type C พอร์ต USB แล้วก็ด้านล่างตรงนี้กับแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายค่ะ ตัวการใช้งานฝั่งด้านนี้กันบ้าง เอาด้านนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะมีโหมดให้เราขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco ค่ะ เลือกการประหยัดโหมดปกติ โหมดสปอร์ต โหมดหิมะ โหมดทราย โหมดโคลน โหมดประหยัดนั่นเองเราก็กลับมาโหมดปกติ มี AWD หรือโหมดการขับขี่ธรรมดา แล้วก็มีให้เลือกฟังก์ชันที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย เขาจะให้เปลี่ยนเกียร์ไปที่เกียร์ว่างหรือเกียร์ N นั่นเอง แล้วก็จอยด้านนี้ค่ะทำไมอาจีถึงบอกเป็นจอย ตรงนี้สามารถสอดมือได้นะ สอดมือแล้วจับอย่างนี้ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเบรกก่อนอ่ะก็คือจอยตรงนี้มันเหมือนกันดั้มอ่ะ เหมือนเราอยู่กำลังเล่นเครื่องเล่นอยู่ มีการจอด parking ที่เรากดตรงนี้ได้ เวลาเราจะต้องการเดินหน้า เรากดเบรกมือค่ะ ลงด้วยนะ ไม่งั้นน่ะรถจะไม่ออกตัวนั่นเอง เวลาจะเข้าเกียร์ กดล็อกด้านนี้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเซ็นเซอร์เนาะถ้าไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของอยู่บริเวณเซ็นเซอร์รอบตัวรถก็จะมีเสียงดังส่งสัญญาณขึ้นมานั่นเอง มาที่ฝั่งด้านล่างตรงนี้กันบ้างค่ะเอาฝั่งด้านนี้ก่อนตรงนี้ก็จะมี การปรับความแรงหรือว่าปรับอากาศของตัวเบาะ สามารถเปิดปิดการใช้งานได้ด้านซ้ายด้านขวามีมาให้เหมือนกันแล้วก็ทางฝั่งของด้านล่างตรงนี้กับตัวกล้อง360องศาหรือว่าตัว 3D สลับมุมกล้องตรงนี้ที่อาจิพาทุกคนได้ดูไปเมื่อกี้นี้เนาะ ด้านล่างนี่ค่ะ ก็จะมีโหมดให้เราเข้าสู่โหมดขับเคลื่อน4ล้อ นี่มีตัวล็อกการเปิดฟังก์ชันควบคุมความเร็วอัตโนมัติออฟโรดเราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ มี auto brake hold auto hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามีทั้งด้านซ้ายด้านขวานะด้านนี้นี่ ช่องเก็บของตรงนี้มันจะอยู่ติดกันกับที่เท้าแขนเนาะช่องเก็บของก็เราสามารถวางกุญแจลงไปได้หรือว่าวางสิ่งของชิ้นเล็กๆได้ด้านล่างยังมีอีกดันเข้าไปข้างในค่ะสามารถวางขวดน้ำได้2ช่อง ที่เท้าแขนตรงกลางก็ดันขึ้นมาได้เลยตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนช่องแบ่งสัดส่วนให้เราได้ใช้ถ้าเราอยากจะใช้ด้านหน้าก็ไม่ได้ใช้ก็ปิดแล้วก็จะมีตรงด้านนี้ค่ะใส่เป็นตัว cool box ได้ เปิดปิดได้ตรงนี้มันจะมีช่องลมออกมาให้ ก็สะดวกสบายนะเพราะว่าเวลาเราไปแคมปิ้งหรือไปออฟโรดอะเราก็ต้องการเครื่องดื่มเย็นๆเนาะอากาศสภาพอากาศด้านนอกมันร้อน มาที่เบาะด้านข้างค่ะของผู้โดยสารก็ให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันเราสามารถปรับเอนปรับเลื่อนได้เลยตั้งแต่หัวหมอนจนถึงด้านล่างตรงนี้เป็นหนังสีดำค่ะเดินด้ายสีขาวตัดเส้นข้างๆสีขาวนะ ก็นั่งได้สะดวกสบายฝั่งทางด้านหน้าตรงนี้ ด้านบนเป็น soft วัสดุเป็น soft เป็นคอนโซลที่เป็นลวดลายสีเงินสีเทาเนาะมีไฟ ambient light แล้วก็ให้ผู้โดยสารจับด้านหน้าได้ถ้าเราไปออฟโรดขึ้นเขาอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบจับเพื่อให้มั่นคงในการนั่ง กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือให้มาแบบหน่วงค่ะ แล้วก็มาต่อด้านบนกันเลยที่บังแดดโอ้ใหญ่นะ ที่บังแดดให้มาใหญ่ๆดูฝั่งด้านนี้ก็ได้ค่ะตัวกระจกที่ให้มานี่มีไฟส่องสว่างด้านข้างที่เป็น LED แล้วก็กระจกในการใช้งานมีให้ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาด้วย ทางฝั่งด้านบน นี่ค่ะช่องใส่แว่นด้านบนแล้วก็ที่สำคัญเราสามารถเปิด panoramic sunroof ด้านบนได้แต่อาจีจะไม่เปิดตรงนี้ อาจีจะไม่เปิดตรงนี้ใช้คำสั่งเสียงค่ะ Hello Tank อ้าว เมื่อกี้ยังได้อยู่เลยนะสวัสดีแท้ง
ขออภัย ดูเหมือนว่าคุณไม่ใช่สมัคร
<laughs> อ่ะ เปิดซันรูฟ เปิดงานใช้งานได้แล้วก็ให้เราก้าวขึ้นไปด้านบนได้ค่ะ
ซันรูฟอยู่คงที่แล้ว
สรุปเปิดให้แล้วได้ยินแล้ว <laughs> ขึ้นลงได้แบบนี้เลย ถ้าเราอยากจะแบบว่าใช้งานไม่อยากใช้ตรงปุ่มฟังก์ชันก็ ปิดซันรูฟ
ขออภัยลองอีกครั้งได้ไหม
อาจจะเร็วไปนิดนึง ปิดซันรูฟ
ครั้งสุดท้ายลองพูดอะไรบางอย่าง เช่น เปิดโหมดหมุนเวียนอากาศจากภายนอกหรือเพลงถัดไป
ปิดซันรูฟ ต้องรอคำสั่งของเขากลับมาด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเราอยากจะปิดม่านเราก็ใช้มือเลื่อนปิดแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเวลาเราจะเปิดซันรูฟโดยคำสั่งเสียงอะค่ะ มันจะเปิดให้เราทั้งสองอันอัตโนมัติแบบนี้ แต่ถ้าปิดต้องปิดเองนี่ค่ะ ก็จะเป็นภายในของแท้ง 300 นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของขุมพลังเครื่องยนต์ และการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าในแท้ง 300 HEV Ultra คันนี้กันค่ะ อาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าในตัวแท้ง 300 คันนี้กันค่ะ ไปกันค่ะ ไป นี่กับตัวแท้ง 300 นะคันนี้เป็นการทำงานระหว่างขุมพลังเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ นี่ในตัวแท้ง 300 เปิดขึ้นไปได้เลยมีโชว์คำให้เปิดการใช้งานได้สะดวกสบาย เครื่องยนต์พร้อมฝาครอบที่มีฟอนต์ของตัว Great Wall Motor มาค่ะ ในตัวนี้นะยังมาพร้อมกับขุมพลังและเครื่องยนต์ค่ะ ในแท้ง 300 HEV Ultra คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ DOHC 16 วาล์ว 2.0 ลิตร 1,998 ซีซี ฉีดจ่ายน้ำมันแบบ Direct Injection พ่วงระบบอัดอากาศ VGT Turbo Charger ค่ะกำลังสูงสุด 244 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตรที่ 1,700 ถึง 4,000 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 106 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 268 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ ความจุ 1.7 กิโลวัตต์อาวกำลังรวมทำงานทั้งระบบค่ะ อยู่ที่ 350 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 616 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6เกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD Duo Speed ค่ะ เวลาปิดก็ปิดลงมาได้เลย อึ๊บ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นทั้งภายนอกภายในของแท้ง 300 ค่ะ ที่ Great Wall Motor สาขาพระราม 5 นั่นเองค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาทค่ะ ข้อเสนอสุดพิเศษกับทางโชว์รูมค่ะ คันนี้นะเขามาพร้อมกับดอกเบี้ย 0% นาน 4 ปี แล้วก็ที่สำคัญเลยเลือกรับค่ะ ส่วนลดมูลค่า 100,000 บาทค่ะ เพียงออกรถด้วยเงินสดนั่นเองกับแท้ง 300 ค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถมา test drive ได้ที่นี่ด้วย ต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูม Great Wall Motor สาขาพระราม 5 ด้วยนะคะ ที่ให้อาจีได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชม และพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษแบบนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI New Car Family กันด้วยค่ะ และอย่าลืมค่ะไปดูคลิปวิดีโอจากประเทศญี่ปุ่นกันด้วยนะคะ วันนี้อาจีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เดินทางไปกับชุดแต่ง TWI ที่อาจิมั่นใจ พร้อมส่งขายแล้วทั่วโลก